พร้อมมูฟออนถ้าเจอคนจริงใจ นักแสดงสาวโบว์เมลดาเปิดหมดใจถูกขอเลิกห้าครั้งความรักจบลงเพราะเหตุผลว่าเหนื่อยแล้ว ยอมรับตอนนี้มีดาราหนุ่มตามจีบ เปิดหมดเปลือกแบบไม่มีกั๊กเลยทีเดียวสำหรับสาวโบว์เมลดาที่ไปออกรายการสามแซ่บเพื่อตอบคำถามที่ค้างคาใจใครหลายๆคน ว่าเลิกลากับแฟนหนุ่มพระเอกช่องเจ็ดสีด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งคำตอบก็เฉลยแล้วว่าความรักครั้งนี้เจ้าตัวไม่ได้เป็นฝ่ายสมัครใจอยากเลิกก่อน และจากการย้ายช่องก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในเหตุผล เขาบอกเขาเหนื่อย เขาเหนื่อยแล้ว แต่หนูก็ไม่ได้ถามเจาะจงหรอกว่าเหนื่อยอะไร อาจจะเหนื่อยทำงาน แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากให้หนูมีความสุขมากกว่านี้ แต่หนูก็บอกว่าหนูก็มีความสุขนะ แต่เขาก็นั่นแหละค่ะ เขายืนยันคำเดิมๆ ทุกๆห้าครั้งที่คุยกันก็คือคำเดิมประโยคเดิมว่าเลิกดีแล้วค่ะ ก่อนจะยอมรับแม่นๆกับคำถามของคุณหนุ่มกรรชัยว่า ตอนนี้มีหนุ่มในวงการตามจีบอยู่หนึ่งคน มีคนเดียวค่ะ ณ ตอนนี้มีจีบแค่คนเดียว ในช่องสามหรือเปล่านะ งานนี้ต้องรอไปรุ้นกันค่ะว่าจะเป็นใคร โดยทางรายการก็ได้ยกตัวอย่างหนุ่มๆที่เข้ามาขายขนมจีบให้สาวโบเมลดากันด้วย ขอให้รักครั้งใหม่สดใสยิ่งกว่าเดิมนะคะ คุณโบเมลดา